สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้เป็นวันพุธนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงกลางสัปดาห์ที่มีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับผม วันนี้ลีกชั้นนำคนกันมาเพียบเลยนะครับผม อ่ะ เหมือนเช่นเคยนะวันนี้นะครับ เรื่องของทัศนะบทวิเคราะห์วิจารณ์ ก็จัดมาให้สองคู่ด้วยกันนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไปดูที่อิตาลีนะครับหยิบมาหนึ่งคู่จะเป็น นาโปลีเจอกับเลเช่นะครับ นาโปลีปีนี้ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีนะครับสามเกมยังไม่แพ้ใครนะครับมีเจ็ดคะแนนจากการชนะสองเสมอหนึ่งนะครับชนะเวโรนาไป ห้าสอง นะครับชนะมอนซ่า สี่ศูนย์ แล้วก็ ล่าสุด เจอกับ ฟิออร์นะครับไปเยือนแล้วก็เก็บผลเสมอมาได้ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนเลเช่ นะครับทีม น้องใหม่นะครับก็ผลงานไม่ดีตามสภาพเลยนะครับก็แพ้สองเสมอหนึ่ง ยังไม่ชนะใครนะครับแพ้อินเตอร์ไป หนึ่งสอง แพ้ซาสซูโร ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ล่าสุดเสมอกับเอมโปลีมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้จะบอกว่าการไปเยือนนาโปลีนะครับเป็นงานที่หนักจริงๆเพราะว่าเรื่องขององค์ประกอบต่างๆเนี่ย ทั้งชื่อชั้นทีคุณภาพนักเตะ มาตรฐานนักเตะทุกอย่าง เรื่องของ ฟอร์มการเล่นส่วนทางและก็เป็นรองหมดทุกอย่าง นะครับผมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการไปเยือนนาโปลีเนี่ยเป็นงานที่ยากอยู่แล้วเพราะว่าเกมรับเลเช่ก็ไม่ได้ดีนะครับแล้วก็นาโปลีเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีแล้วก็ศักยภาพเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านนะครับ คิดว่าวันนี้นะครับสามคะแนน ไม่น่าจะ หลุดมือนาโปลีไปไหนนะครับอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะยิงได้ขาหรือเปล่ากับราคาที่เปิดมา หนึ่งจุดห้า ถ้าต้องเชียร์ก็ยังมองที่ นาโปลีนะครับผม อ่ะคู่ต่อไปนะครับไปดูที่ ตูลูสนะครับเจอกับเปเชนะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ตูลูสนะครับก็ ปีนี้ออกซาได้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็สี่เกมกับการเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่า ชนะเกมเดียว แล้วก็เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับผมก็เกมล่าสุดนี่แพ้กับน้องไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับผม ส่วนเปเชนะครับก็ เกม ล่าสุดเนี่ยสะดุดมานะครับเจอกับโมนาโกก็เกือบแพ้เหมือนกันนะสุดท้ายนี่ได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับจากจุดโทษของเนย์มาร์นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่าผลงานดีมากๆนะครับชนะมาสามเกมเป็นการชนะที่สกอร์ ถล่มทลายมากๆนะครับถล่มเกมมังฟุตไป ห้าศูนย์ ถล่มมอโบลิเย่ ห้าสอง แล้วก็เกมก่อนหน้านั้นก็คือการชนะลิวไป เจ็ดหนึ่ง นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับงานที่ไม่หนักนะครับเพราะว่าตูลูสก็ถือว่าชื่อชั้นเป็นรองค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีเกมรับก็อาจจะ บอกผลได้ยากเหมือนกันนะครับ ยิ่งปารีสแพ้มาในเกมล่าสุดเอาขอไปเสมอมาในเกมล่าสุดผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเก็บกดนะครับเพราะว่าเสียหน้ามาก็เกมนี้น่าจะเดินหน้าบุกหน้าเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ปารีสก็ยังเหนือกว่านะครับสามประสานเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้เมสซี่ก็ยังลงตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าเกมก่อนอาจจะพลาดไป เพราะเกมนี้เจองานที่ ง่ายขึ้นผมคิดว่าเกมเนี้ยน่าจะไม่พลาดนะกับการเก็บสามแต้มส่วนจะยิงขายไม่ขาดกับราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมว่าขาดนะครับก็ให้เชียร์ที่ เปเชก็แล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับอ่ะวันนี้สองคู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ อ่าฝั่งของนาโปลีแล้วก็เปเชนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ